สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับผมวันนี้อยู่กับอี้นะครับผมเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับผมที่โชว์รูมของเรานะครับ Xhomecar นะครับผมโชว์รูมของเราจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือจะเป็นรถครอบครัวแบบ Alphard Vellfire เราก็มีพร้อมบริการนั่นเองนะครับผมและที่พลาดไม่ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ตามหานะครับรถใหม่รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับวันนี้มีมาแล้วนะครับกับด้านหลังนะครับ Toyota Alphard Hybrid นะครับเป็นรถศูนย์ไทยนะครับรถปี ยี่สิบสอง กับเลขไมล์หลักหมื่นนะฮะเพียง สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าตัวรถให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับกับรถศูนย์ไทยคันนี้นะครับผมเริ่มต้นจากด้านหน้าของตัวรถนะครับผมก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะเป็นตัว Alphard ในรุ่นของรถศูนย์ไทยก็จะได้กระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยชิ้นโครเมียมแบบนี้นั่นเองนะครับผมและก็ในส่วนของไฟหน้านะครับเราจะได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector แบบ สอง เลนแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้ตัวรถดูสวยงามมากแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับผมและที่ด้านล่างของชายกันชนด้านหน้านะครับยังมีการเสริมชุดแต่งซ้ายขวานะฮะทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและตัวรถยังมีการติดตั้งชุดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและที่ขาดไม่ได้มองเห็นอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นออปชั่นในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนั่นเองนะครับผม และในส่วนของเส้นสายด้านข้างตัวรถนะครับผมในตัวของเจ้า Alphard Hybrid ตัวรถศูนย์ไทยนะครับก็เน้นในเรื่องของความหรูหรานั่นเองนะครับมีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมไม่ว่าจะเป็นที่จับเปิดประตูนะฮะตัวขอบประตูนั่นเองแล้วก็ตัวล้อแม็กนั่นเองก็จะได้ตัวล้อแม็กที่มาในสไตล์หรูหราแบบนี้ก็จะเป็นแบบ multi-spoke นะครับตัวสีก็จะเป็นแบบ satin silver แบบนี้นะฮะจับคู่มากับยางขนาด สอง สอง ห้าทับหกสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมที่สำคัญได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปประหยัดงบไปอีกประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมและเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในตัวรถนะครับเจ้า G เอ่อ Toyota Hybrid รถศูนย์ไทยนะตัวรถเป็นสีดำในส่วนของภายในก็จะได้การตกแต่งมาในโทนสีเบจสะอาดสะอาด clean clean แบบนี้นั่นเองนะฮะและอยากให้ดูของสภาพเบาะเนี่ยฮะในตัวรถนี่บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานมีน้อยมากๆนะครับปีกเบาะต่างๆ stitching การเดินด้ายต่างๆยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับผมและตัวอุปกรณ์ต่างๆปุ่มต่างๆไม่มีคำว่าหักไม่มีคำว่าแตกไม่มีคำว่าลอกนั่นเองนะครับผมนี่และที่สำคัญคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยที่ได้ออปชั่นลำโพง เจ บี แอล รอบคันแบบนี้นั่นเองนะครับโดยเจ้าลำโพงเนี่ยจะมาให้รอบคันเลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังและในส่วนของตัววิทยุก็จะมีจอแล้วก็จอหลังมาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเบาะกันนิดนึงนะครับผมเบาะก็จะได้เป็นเบาะ วี ไอ พี แบบนี้นะครับหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผมแล้วก็ได้ออปชั่นต่างๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้กับรถศูนย์ไทยนะครับผมเป็นจะเป็นออปชั่นเบาะนวดนั่นเองนะครับบอกบอกเลยว่า การเดินทางไกลนะฮะช่วยคลายความเมื่อยล้าไปได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Toyota Alphard Hybrid คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับดีไซน์ก็จะเน้นในส่วนของการ ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นโครเมียมที่คาดกลางตรงนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ กรอบโคมไฟ แอล อี ดี ที่มาในสีแดงแบบนี้นะครับทำให้รถดูโดดเด่นเวลาอยู่บนท้องถนนนั่นเองนะครับผมและด้านหลังก็จะมี ตัวแบชที่บอกว่าเป็นรุ่น Alphard แบบนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ อี โฟร์ แบบนี้ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดแล้วก็มีระบบ อี โฟร์ ที่มีมอเตอร์ช่วยขับเคลื่อนนั่นเองทำให้การออกตัวของรถนะครับในความเร็วต่ำตอบสนองได้ด้วยดีนั่นเองนะฮะแล้วตัวรถนะฮะด้านล่างยังมีการติดตั้งในส่วนของชุดเสริมชายกันชนด้านล่างแบบนี้นะครับซ้ายขวานะครับมีการติดตั้งมาให้เหมือนกับด้านหน้าเช่นเดียวกันแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอดมีมาให้นะครับกล้องมองภาพด้านหลังมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในของด้านหลังกันนะฮะ ตัวฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งเปิดและปิดแต่ในกรณีที่เราเปิดจากด้านนอกตัวรถนะครับแบบนี้ก็จะเป็นแบบ manual ซึ่งเป็นระบบ safety ของตัวรถนั่นเองนะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับผมตรงนี้เราสามารถเลื่อนปรับเบาะได้นะครับว่าสมมติถ้าเกิดในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องมีการโดยสารแบบเต็มที่นั่งก็สามารถเลื่อนเบาะขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ย สามารถรองรับการโดยสารแบบเต็มทั้งเจ็ดที่นั่งได้นั่นเองนะครับหรืออย่างในกรณีถ้าเกิดเราต้องการนะฮะเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถเลื่อนเบาะตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็พับเบาะตรงนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระต่างๆได้นั่นเองนะครับผมโดยตัวเบาะตรงนี้ก็มีการพับแล้วก็เก็บเป็นระบบแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่านี่ โอ้ยอันนี้เบาะจะติดด้านหน้าอ่าไม่เป็นไรให้ดูแบบนี้นะครับผมว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราพับเบาะขึ้นมานะครับผมเบาะสามารถนำขึ้นไปแขวนด้านบนตรงนี้นะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมและด้านล่างของตัวพื้นรถนะฮะยังมีช่องเก็บของต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องที่เอาไว้เก็บยางอะไหล่แบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นช่องที่สามารถเก็บสัมภาระต่างๆเพิ่มได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมและตัวชุดอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวแม่แรงก็ยังมีมาให้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Alphard Hybrid รถศูนย์ไทยคันนี้เนี่ยฮะฝาท้ายไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถนะฮะว่าตัวรถให้อะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเริ่มต้นจากห้องโดยสารตอนหน้านะครับผมเดี๋ยวเรา สตาร์ทรถกันนิดนึงนะครับผมก็คันนี้ก็จะเป็นรถศูนย์ไทยนะฮะก็อย่างที่แจ้งไปก็ได้ออปชั่นลำโพง เจ บี แอล เครื่องเสียง เจ บี แอล มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคู่หน้าตรงนี้ก็ บอกเลยว่า รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแผนที่และก็ยังสามารถควบคุมในส่วนของจอด้านหลังได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนของเอ่อคนขับด้านหน้านะครับผมเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะฮะทั้งตัวพนักพิงแล้วก็การเดินหน้าถอยหลังนั่นเองแล้วก็สำหรับคนขับนะก็ยังมีตัว memory มาให้อีกสามตำแหน่งด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้านะครับยังมาพร้อมกับออปชันนะนี่ ตัวระบายอากาศนะครับเบาะสามารถปรับอุ่นปรับเย็นได้ทั้งสองเบาะเลยนั่นเองนะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะฮะนี่ แล้วก็ตัวเบาะนะครับยังสามารถปรับแล้วก็เลื่อนจากด้านข้างของคนขับได้แบบนี้นะครับปรับเพิ่มความสะดวกสบาย เวลาที่เราจำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้ผู้โดยสารตอนหลังขึ้นหรือลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ตัวพวงมาลัยของรถนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะสามารถเลือกดูข้อมูลขับขี่ต่างๆของตัวรถได้นะครับผมตรงนี้และก็ที่สำคัญนะให้ดูเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับผมนี่เลขไมล์นะเพียง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย กิโลนั่นเองนะฮะแล้วก็รถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถไมล์แท้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ารถของเราที่ Xhomecar ทุกคันนะครับผ่านการตรวจสอบคุณภาพตัวรถนะครับผมจากบริษัทตรวจสอบคุณภาพรถชั้นนำนะครับว่าหนึ่งรถเราต้องเป็นรถไมล์แท้นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับผมแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกคันนะครับผมถ้าสมมุติซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอนะครับสามารถนำรถกลับมาคืนนะครับผมเราซื้อคืนเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาททุกอย่างระบุให้ในสัญญาซื้อขายนะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับว่าซื้อรถกับเราไปนะครับผมได้รถที่ใหม่แท้แน่นอนนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอ่อ ห้องโดยสารตอนที่สองนะครับซึ่งเป็นตัวไฮส่วนไฮไลท์ของตัวรถ Alphard ทุกๆคันนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นจากตอนแรกที่เราเข้ามาเราก็จะได้กับประตูบานสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมทั้งเปิดและก็ปิดแบบนี้นะฮะส่วนในตัวของเบาะ คู่แถวที่สองตอนนี้เราจะได้เบาะแบบ วี ไอ พี นะฮะที่เรียกกันว่าเบาะมิกกี้เมาส์ที่มีหัวหมอนแบบนี้นั่นเองนะครับผมและคันนี้ยังมาพร้อมกับออปชันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟแผนที่นะฮะที่อยู่ที่ตัวเบาะตรงนี้แล้วก็เบาะสามารถอุ่นร้อนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับแล้วก็ยืดตัวขาตรงนี้ออกมาจากพนักพิงได้นั่นเองนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะและที่สำคัญนะยังจะได้ตัวออปชันเบาะนวดแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นรถที่ ไม่ใช่รถศูนย์ไทยออปชันนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับผมในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับตัวรถจะมาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามิกนะนี่บอกเลยว่าเวลาเปิดมานี้แบบนี้นั่งสบายบรรยากาศดีมากๆนะครับผมและก็ยังจะมาพร้อมกับไฟนะ ambient นะครับภายในห้องโดยสารตรงนี้เสริมบรรยากาศในการเดินทางได้ดีมากๆซึ่งไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบอีกด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวกระจกนะสามารถเปิดออกไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผม และก็ตัวรถนะฮะ อย่างที่แจ้งไปตอนแรกตัวรถมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับซึ่งสามารถควบคุมจากจอด้านหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะมีการลิงก์กันสำหรับในส่วนของตัวเครื่องเสียงนั่นเองนะครับนี่ลำโพง เจ บี แอล ก็ยังมาถึงข้างหลังอีกด้วยนะครับมีที่ขอบประตูมีรอบคันนะครับสำหรับเจ้าลำโพง เจ บี แอล คันนี้นะครับแล้วก็ตัวออปชันไม่ว่าต่างๆว่าจะเป็นม่านด้านข้างนะครับผมตัวจุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิก แบบนี้เราก็มีพร้อมให้ติดตั้งนะครับผมสำหรับการเดินทางสำหรับคุณน้องๆหนูๆหรือ baby นะฮะที่ยังต้องโดนโดยสารรถด้วยคาร์ซีทนะครับเพิ่มความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยให้นั่นเองนะครับช่องตรงกลางตรงนี้ปกติใช้เป็นที่สำหรับเดินนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้งานตรงนี้เราสามารถยกถาดนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มพื้นที่การวางสัมภาระและก็แก้วน้ำได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของเบาะแถวที่สามเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับว่าการเข้าออกก็สะดวกสบายแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่แล้วก็สามารถนั่งใช้งานได้จริงนะครับผมบอกเลยว่าอย่างอี้ตัวสูง หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับพื้นที่ด้านหลังนะพื้นที่ legroom headroom สะดวกสบายเพียงพอต่อการใช้งานบอกเลยว่านั่งจริงเดินทางไกลได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Alphard คันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงไปสรุปราคานะครับผมแล้วก็ตัวโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้า Alphard Hybrid รถศูนย์ไทยคันนี้นะครับผม โดยเจ้ารถ Toyota Alphard Hybrid นะครับเป็นรถศูนย์ไทยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับเลขไมล์เพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมและวันนี้นะครับคุณสามารถเลือกรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมจาก Xhomecar ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับโปรโมชั่น warranty ซ่อมที่ศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศไทยนานสูงสุดถึง สอง ปีด้วยกันนะครับก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาดูตัวรถนะครับสามารถเข้ามาชมได้นะครับผมที่ซอยลาซาน สี่สิบ นะครับผมหรือโทรนัดหมายนะครับที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง เก้า สอง แปด สอง สอง แปด หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ หก สอง เก้า สอง แปด สอง สอง แปด หนึ่ง นะครับผมและก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวอี้ต้องขอตาขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามกันด้วยสวัสดีครับ